มิจฉาชีพ TikTok กำลังระบาดนะครับ หลายคนโดนมาแล้วนะครับ เสียเงินเสียทองนะครับ วันนี้เอาข้อมูลมาฝากนะครับ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะเพื่อนๆนะ
I was busy thinking.
สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้นะครับ เอากลลวงของพวก มิจฉาชีพ TikTok มาฝากนะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก กรุงศรีนะครับ วันนี้รวมข้อมูลมาให้ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ ขออนุญาต กระจายข่าวแล้วก็เมาส์ต่อนะครับ ชอบมากๆเลยนะครับ เขา จำกัดมาแบบ ห้า รูปแบบนะครับ มาดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ มารูปแบบแรกนะครับ อ้างว่าเป็นอินฟูนะครับ แล้วก็มาชวนลงทุนนะครับ ก็คือ มันจะมาในรูปแบบของอินฟูนะครับ แล้วก็แอบอ้างนะครับ ผ่านบัญชีส่วนตัวนะครับ หรือว่าทักนะครับ ทักเราเนี่ย ชวนเราลงทุนนะครับ แล้วก็ หากว่าใครที่พลาดลงทุนหรือว่าโอนเงินไปที่บัญชีส่วนตัวของนางนะครับ เราก็จะเสียเงินนะครับ เรียบร้อยโอนไปก็ไม่ได้คืนนะครับ ก็เงียบนะครับ อันนี้คือแบบแรก เป็นแบบชวนลงทุนซะอย่างนั้นนะครับ ระวังนะ เช็คให้ดีนะครับ ใครมาทักมาชวนลงทุนเนี่ย ดูให้ดีนะครับว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า แต่ก็ให้สันนิษฐานว่ามิจฉาชีพไว้ก่อนเลยนะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ สอง นี่ อันนี้ผมเพิ่งเจอเหมือนกัน อ้างว่ามาจากบริษัทนะครับ ของ TikTok แล้วก็ให้เรามาดูคลิป ดูกี่คลิปกี่คลิปก็จะได้ตังค์นะครับ อันเนี้ยมันจะคล้ายๆของเคส อ่า ไอ้ดู YouTube แล้วก็ได้เงินคล้ายๆกันนะครับ ก็ หลอกนะครับว่า อ่า ถ้าเราดูคลิปประมาณนี้ประมาณนี้ได้ตังค์เท่านี้นะครับ แรกๆมันโอนให้เราจริงๆนะครับ แต่หลังๆนะครับ มันก็จะให้เราแบบ เติมเครดิตนะครับ สมมุติว่าปกติดูได้จำนวนเท่านี้จะได้ตังค์ประมาณนี้ แต่ถ้าอยากได้เยอะกว่านั้น เพื่อนๆต้องเติมเงินเพื่อที่จะ เลือกแบบแพ็กเกจที่มันสามารถดูได้เยอะขึ้น เพื่อที่จะได้ผลตอบแทนเยอะขึ้น เออ นั่นแหละ ส่วนใหญ่จะโดนแบบนั้นนะครับ พอเราไปเลือกแพ็กเกจแพงๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เรียบร้อยนะครับ มันปิดหนีหายนะครับ จบเหมือนกันกับคล้ายๆกับไอ้ YouTube ตอนนั้นเลยนะครับ ระวังให้ดีนะครับ แล้วก็บางอันเนี่ย มันคุยผ่านช่องทาง ไลน์ ใช่ป่ะ แล้วบางที ไลน์ มันให้เรา ถ้ามันให้เราคลิกลิงก์แปลกๆ หรือว่าโหลดแอปแปลกๆเนี่ย อันนี้ก็จะเข้าข่ายของโหลดไอ้แอปรีโมท เพื่อที่จะเข้ามา ดูรหัสเราแล้วก็โหลดพวก แอปธนาคารแล้วก็โอนเงินเหมือนกันนะ อันนี้ต้องระวังด้วย สอง สองเด้งเลยนะ อันเนี้ยอันตรายจัดเลย ระวังนะครับ ระวังนะ ไอ้ TikTok หลอกให้ดูคลิปเนี่ยไม่มี TikTok เขาไม่มีแบบนั้นนะครับ ไม่มี ไม่มีเลยนะ ไม่จะไปเชื่อพวกมันนะ แล้วก็สามครับ เป็น เอ่อ dropshipping นะครับ ก็คือปกติเนี่ย dropshipping ก็คือสมมุติว่า เราไปดีลกับโรงงานโรงงานหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วเราก็เอาพวกรูปของเขาเนี่ยเอามาโพสต์ขายของ ถ้ามีคนมาสั่งกับเราโอนเงินให้เรา เราก็โอนเงินไปให้ร้านนะครับ แล้วก็สั่งของทีเนี้ยร้านรับออเดอร์จากเรา แต่ว่าร้านก็จะส่งไปหาคนที่สั่งได้เลย เพราะว่าเขาให้ที่อยู่เรามาเนาะ เราก็จะเป็นวงกลมแบบเนี้ยนะครับ เออเขาเรียกว่า dropshipping นะครับ มันทำให้เราไม่ต้องสต็อกของนะครับ ร้านส่งให้เองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยมิจฉาชีพอยู่ตรงไหน มันก็จะอยู่ตรงร้านทิปนะครับ พอเราโอนเงินให้ร้านทิป มันไม่ส่งของไง เรียบร้อยเราก็โดนสิ เออ ระวังนะครับ ดูให้ดี ถ้ามันทักมา มันบอกว่ามันเป็นตัวแทนเนี่ย ระวังเลย โอกาสที่มันจะเป็นมิจฉาชีพเยอะมากๆนะครับ อ่ะ ต่อไป สี่ หลอกนะครับ ให้ซื้อผู้ติดตาม TikTok แต่ยอดไม่เพิ่ม อ่ะ ก็คือพวก บอกว่าเป็นพวกอินฟูหรือว่าเป็นพวกคนที่สามารถเพิ่มยอดให้เราได้นะครับ บริษัทเพิ่มยอดอะไรประมาณนั้น ก็ให้เราโอนเงินไป ทีนี้มันก็บอกว่าเดี๋ยวจะเพิ่มยอดคนดูให้ เพราะว่าเรามีคนติดตามเยอะนะครับ พอเราโอนเงินไปยอดเราก็เท่าเดิม สุดท้ายติดต่อมันไม่ได้ มันหายไป จบเหมือนกัน ไอ้นี่ก็มิจฉาชีพระวังให้ดีนะครับ อ่ะ แล้วก็นี่นี่ห้านะครับ ใช้บัญชีธุรกิจปลอมหลอกให้คลิกลิงก์นะครับ อันนี้ต้องระวังเรื่องของการคลิกลิงก์นะครับ มันจะชอบแอบอ้างว่าเป็นบริษัทใหญ่นะครับ ก็เอ่อมีนี่เดี๋ยวผมขออ่านให้ฟังนะครับ อ้างว่ามาจากบริษัทดังยักษ์ใหญ่ของประเทศ จะให้เรานะครับได้ทำการลงทุนไปกับตัวเว็บไซต์ของเขา หากเราลงทุนไปแล้วนะครับ จะได้ผลตอบแทนกลับมาเท่ากับเปอร์เซ็นต์ของราคาสินค้านั้นๆ พร้อมกับการโฆษณาที่บอกว่าได้เงินหลักพันหลักหมื่นภายใน สองสาม วัน ซึ่งจะมีการล่อลวงให้เราเข้ากลุ่มไลน์ที่มีแต่พวกหน้าม้านะครับทำให้มันดูน่าเชื่อถือนะครับ จนเราหลงเชื่อ โดยในครั้งแรกนั้นก็จะได้เงินในจำนวนที่ทำการกล่าวอ้างจริง แต่หลังจากนั้นทางแอดมินก็จะมีการให้เราลงทุนเพิ่ม เพื่อที่จะสามารถถอนเงินออกมาจากเว็บไซต์นั้นได้ และยังต้องโอนเรื่อยๆ จนบางคนถึงกับหมดตัว ต้องเป็นหนี้สินนะครับ ต้องระวัง ก็คือผมเคยเห็นข่าวที่คุณลุงเขาขอโอนเงินหน่อย ขอโอนเงินหน่อย โอนให้ผมหน่อย ถ้าผมไม่โอนไปผมไม่ได้เงินคืน เนี่ยไอ้พวก ไอ้พวกด่าไม่ได้ ด่าไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวโดนแบน พวกนิสัยไม่ดีนะครับ ก็คือเงินเราอยู่กับมันใช่ป่ะ ทีเนี้ยถ้าเราไม่โอนเงินไปอีก มันก็ไม่ มันก็ไม่คืนให้ พอเราโอนไปมันก็บอกว่าไม่คืนให้อยู่ดีนะครับ มันจะเอาเงินอะระวังให้ดีนะครับ ไอ้หลอกลงทุนแบบเนี้ยอันตรายมากๆนะครับ แล้วก็ ถ้าเจอแบบนี้ทำไงใช่ไหมครับ จะจับมันได้ยังไงเนาะก็หนึ่งรวบรวมหลักฐานนะครับ ทุกแชททุกอะไรก็เก็บไว้หมดนะครับ ข้อความโปรไฟล์นะครับ หลักฐานการโอนสมุดบัญชีนะครับสำเนา ชื่อที่อยู่ของมิจฉาชีพเนี่ยเก็บไว้หมด ถ้าเก็บได้เก็บไว้หมดนะครับ แล้วก็นำหลักฐานไปแจ้งนะครับ ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่ออายัดบัญชี นะครับถ้าเป็นของกรุงศรีเนี่ยติดต่อได้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดสอง กด ห้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็ควรรีบไปติดต่อเจ้าหน้าที่ให้เร็วที่สุดในช่วง สาม เดือนหลังจากที่โดนหลอกนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แจ้งความได้ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดกับ อาชญากรรมเทคโนโลยีปอทที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะ นะครับมีคลิกลิงก์ด้วยนะครับ ต้องระวังนะครับเพื่อนๆต้องมีสตินะครับแล้วล่าสุดที่ผมเจอคืออะไรรู้ป่ะใน TikTok อ่ะ อยากมีเซ็ก <laughs> เราอยากมีเซ็กถ้าคุณอยากมีเซ็กติดต่อมาโอ้โห แม่งเอ้ยติดต่อไลน์มาผมแบบอะไรวะเนี่ยอยากมีเซ็กติดต่อเราโอ้โหบ้ากามมาสายบ้ากามก็มีทุกสุดยอดเลยว่ะนะฮะอ่ะโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์บัตรเครดิตของกรุงศรีหน่อยแล้วกันนะครับเราไหนๆเอาข้อมูลเข้ามาแล้วโปรโมทให้เขาหน่อยนะครับบัตรกรุงศรีเนี่ยผมมีลิงก์ Affiliate โปรแกรมนะครับเพื่อนๆสามารถกดลิงก์เข้าไปสมัครบัตรเครดิตได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวอ่านคำเตือนก่อนอันนี้มีคำเตือนไหม คำเตือนนี่ครับอัตราดอกเบี้ยปกติ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับใช้เท่าที่จำเป็นแล้วก็ชำระคืนได้แบบเต็มจำนวนตามกำหนดจะได้ไม่เสียดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับก็คือคุณจะสมัครบัตรเครดิตใช่ไหมคุณจะใช้บัตรเครดิตใช่ไหมก็ ส่งให้พอส่งให้ไหวแล้วกันนะครับไม่งั้น ดอกมันขึ้นนะ ดอกมันขึ้นนะมัน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่มันเยอะนะครับอ่ามาดูบัตร กรุงศรีนาวนะครับสมัครตอนนี้มีของแถมด้วยนะครับนี่นี่เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับลิงก์นี้แหละเพื่อนๆก็อ่านข้อมูลนะครับว่าเขามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะแต่ว่าเราไปเจาะกันที่เรื่องของกระเป๋าเลยนะครับตอนนี้นะครับ มีนี่มีสองใบนะครับมี ไอ้ล้อลากใบนี้สวยมากเลยน่ารักมากนะครับอันนี้ก็คือถ้าเราสมัครได้นะครับแล้วก็ ภายในหนึ่งเดือนเนี่ยหลังจากได้บัตรแล้วก็ถ้าเราไปใช้จ่ายนะครับครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไป แล้วก็ไปขอ นี่เลยขอกระเป๋าได้นะครับใช้ยอดถึงก็ไปแลกรับกระเป๋าได้ใบนี้นะครับแล้วก็ถ้า ใบนี้ก็จะเป็นยอดอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน ขึ้นไป ก็จะแลกรับกระเป๋าใบนี้ได้นะฮะเป็นไง แจ๋วเลยนะครับเพื่อนๆสมัครได้เลยนะฮะ กรอกข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับแล้วก็ส่งเรื่องไปให้เจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่รับเรื่องแล้วก็ติดต่อกลับมาพูดคุยกันว่าต้องทำยังไงบ้างในการสมัครบัตรเครดิตนะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ที่นี่เลยนะครับช่องของผม JS สิบสี่ Artworks แล้วก็คลิปไหนที่เพื่อนๆชอบกดเข้าไปดูนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานี่ก็จะมีพวก ลิงก์ต่างๆนะครับ บัตรเครดิตอยู่หมวดนี้เลยนะครับ มีหลายใบเลยนะครับ สามารถกดลิงก์เข้าไปสมัครได้เลยนะจ๊ะ อื่นๆก็มีนะ พวกบัตรเครดิตนะครับ บ้านนะครับ แล้วก็ รถยนต์เนี่ยมีสินเชื่อเหมือนกันนะครับ ซื้อคอมซื้อมือถืออะไรก็มีเยอะแยะนะครับ ลองดูแล้วกันเก็บคูปอง Shopee Lazada แล้วก็แบรนด์ดังๆเต็มเลยนะครับ โอเค เท่านี้แหละครับ สวัสดีฮะ